Opor for you สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาในรูปแบบของการทำพิธีกรรมนะครับ ซึ่งเป็นความเชื่อนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาร่วมพิธีไหว้ครูและก็ครอบครูของอาจารย์เดชพลังลึก อาจารย์ซึ่งมีชื่อเสียงด้านของพลังและก็ เวทมนต์นะครับ ซึ่งตอนนี้อาจารย์กำลังทำพิธีอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นพิธีการไหว้ครู ซึ่งเป็นไหว้ครูประจำปีนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนจะเริ่มพิธีนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักอาจารย์เดชนะครับ และเดี๋ยวผมจะพาไปไหว้อาจารย์เดชพร้อมๆกันตามมาเลยครับ อาจารย์ครับ เดี๋ยว ระหว่างนี้ ขออนุญาตสัมภาษณ์อาจารย์นิดหน่อยนะครับผม
ได้ครับ ได้ครับ
อาจารย์ครับ งานในวันนี้นี่คือมันมีความเป็นมาอย่างไงครับอาจารย์
ไหว้ครูบาอาจารย์ของเราใช่ไหม
ครับ
ไม่ว่าทั้ง เจ้า
ครับ
หรือ องค์เทพพรหมหรือครูที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะ
ครับ ครับ
เราก็ไหว้ทั้งหมดอ่ะเพราะว่า
ครับ
เขามาช่วยพวกลูกหลานคนไทยเรานะเขาอย่างเงี้ยแหละ
ครับ อาจารย์ครับแล้ว อาจารย์เดชเนี่ยมีที่มาในการเข้าสู่วงการขมังเวทนี่ได้ยังครับ
มันเริ่มต้นตั้งเราเด็กๆแล้วนะ
ครับผม
เราก็เจอ <coughs> ครูทางเขมรแล้วก็มาเจอ หลวงตารวยวัตกรรม
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับอาจารย์
มาตั้งแต่10 ขวบแล้วมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงอายุ35 36อ่ะ ก็เรียนวิชาตามหมวดหมู่นะคงกระพัน7
ครับ
ปี
ครับ
เสน่ห์7 ปีเมตตาโภคทรัพย์อีก7 ปีรวมกันก็ <coughs> ค่อยมาเรื่อยๆ
หลายสิบปีเลยนะครับอ๋อครับ
สายๆ
อาจารย์ครับแล้ว
ของครูครับ
ของอาจารย์เนี่ยครับทำไมถึง ได้มีชื่อเสียงด้านลิงพวกนี้ครับผม
เพราะวิชาลิงเนี่ย มันเป็นวิชาที่ดีคือจะไปตรงไหนก็ได้
ครับ
จะไป <coughs> จะเข้าบาร์เข้าขับหรือจะเข้าอะไรไปไหนได้หมดเพราะลิง
อ๋อ ครับ
<coughs> ลิงเนี่ยเป็นลิงเทพลิงปู่ใหญ่
อ๋อแล้วนี่ก็คืออาจารย์เดชนะครับ ซึ่งท่านมีวิชาในเรื่องของลิงนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำพิธีด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับผม
ถ่ายแล้วถ่ายทำรายการหน่อย
อ๋อครับผมเดี๋ยวขอ2ชุดนะครับ ครับผมอันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะได้ชุดบูชาทั้งหมดนะครับแล้วก็อันนี้คือจะมีผลการตรวจ ATK ด้วยนะครับซึ่ง ก็ต้องมีความปลอดภัยสูงนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นบัตรคิวของการครอบครูในช่วงบ่ายนี้นะครับ
กราบเรียนเชิญอาจารย์เดชหน้าพระพายได้เลยครับ
มายังท่านอาจารย์เดช
มายังท่านอาจารย์เดช
และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
และข้าพเจ้านายปฏิภาณ
ขอให้ปวงข้าพระพุทธเจ้า
ขอให้ปวงข้าพระพุทธเจ้า
เป็นผู้ชนะต่ออุปสรรค
เป็นผู้ชนะต่ออุปสรรค
และมารร้ายทั้งหลาย ประกอบสัมมาอาชีพ
ประกอบสัมมาอาชีพ
ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จ
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
สีครูด้านหน้าด้วยนะครับ บายสีครูครับ
นี่เราหายใจไม่ออก หายใจไม่พอ
นรา ลงพิชิตมารและเสนา 20 ขอเชิญยาน องค์ศรีหนุมานและพงเผ่าวานรผู้อนันตจักรวาลโปรดเสด็จมาด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า หนุมานะ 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 ศรีรายะชยรามะ องค์ศรีหนุมานชยสุภวรรณ ขวัญเอ่ยขวัญอ่อน ขวัญอย่าจรจากไป ไกล ขวัญเอ่ยอยู่หนใด หรืออยู่ในไพร พนา
ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับพิธีกรรมไหว้ครูนะครับของอาจารย์เดชพลังลึก ซึ่งวันนี้ผมได้ร่วมงานตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับแล้วก็พิธีกรรมนี้เห็นไหมครับว่ามันเป็นพิธีกรรมแห่งความเชื่อ ซึ่งอาจารย์เดชเนี่ยท่านจะดังเรื่องของลิงหนุมานมากๆเลยเห็นไหมครับเมื่อสักครู่ก็จะเห็นภาพบรรยากาศของการที่ลิงเข้ามาในตัวนะครับหลังจากนี้นะครับจะมีการครอบเศียรเดี๋ยวผมจะพาไปดูพิธีกรรมนั้นด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะครับที่ร่วมการดูคลิปนะครับที่ผมมาร่วมไหว้ครูประจำปีของอาจารย์เดชนะครับสำหรับ Opor for you วันนี้อย่าลืมนะครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ Opor for you วันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
อย่าง ขอให้ท่านมั่งท่านคงรวยรวยรวยเองเป็นเศรษฐีมากเศรษฐีเศรษฐีนะ